สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจนิราศเมืองแกลงที่เคารพทุกท่าน สวัสดีครับทุกท่านทุกคนตอนนี้มาอยู่กับผมแอดมินหมอโอนิราศเมืองแกลง20นะครับ ตอนนี้แอดมาตรวจสอบอุบัติเหตุเกิดขึ้นอยู่บริเวณ หน้าโรงงานเซานะครับเป็นจักรยานยนต์ ไม่รู้ว่าพุ่งมาจากทางไหนครับเสียหลักครับ ชนกับ กำแพงโรงงานครับกำแพงโรงงาน ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับชายหนึ่งรายครับบาดเจ็บชายหนึ่งราย แอดก็ขอให้ผู้ได้รับบาดเจ็บปลอดภัยนะครับ เมียแล้วก็โดน ชนกับกำแพงขออภัย จักรยานยนต์ครับเสียหลักชนกับกำแพงโรงงานครับส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ อาการค่อนข้าง พอสมควรครับพอสมควรนะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยก็กำลังเร่งให้การช่วยเหลืออยู่นะครับเนื่องจากอาการพอสมควรครับชนกับ กำแพงโรงงานนะครับ เสา อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับเขตรับผิดชอบพื้นที่ตำบลกระแสบนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บครับเจ้าหน้าที่กำลังเร่งให้การช่วยเหลืออยู่นะครับคุณ วิงคเนตวิ่งสู้ฟัดครับบริการ รับผู้โดยสารนอกในสถานที่ครับคเนตครับ นี่ครับป๋าครับ
แถวนี้แหละ
อ๋อ
ว่าขาเป็นไรอ่ะ
หมากัดครับ
เออหมา
ไปส่งของแล้วเจ้าของบ้านเขาบอกว่าหมาเขาไม่กัดหรอก
แล้วว่าไงแล้วกันแล้วว่าไง
กัดจริงเลยครับ
แล้วทำไง
ฉีดยาเองครับ
ของบ้านมันดูแลเลย เฮ้ย
ทำไมครับทำใจไม่มีตังค์ ตามมาเร็วกันนะครับเนี่ย พอดีคุยกับนักข่าวช่อง 7 สีครับ คุณจาเรครับสาวโรนะครับ อีกสักครู่แอดจะพาไปดูในที่เกิดเหตุครับพาไปดูจักรยานยนต์ยี่ห้ออะไรเพื่อตามหาญาตินะครับแต่ตอนนี้ที่แอดยังไม่เข้าไปไม่ได้เนื่องจากเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยกำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นถ้าแอดเข้าไปในที่เกิดเหตุก็เป็นการเขาเรียกอะไรอะเกะกะหรือกีดฝางนะกีดฝาง การทำงานของเจ้าหน้าที่นะ เราก็ต้อง ให้เจ้าหน้าที่เขาปฐมพยาบาลเสร็จก่อนแล้วถึงค่อยเข้าไปได้นะครับ แต่ทะเลอทะล่าเข้าไปตอนนี้มันก็ เป็นอะไรที่เขาเรียกอะไรไม่สุภาพนะครับไม่สุภาพ อ้าวคุณเชิดมิวสิกครับวงแววดี บริการเล่นเครื่องเสียงนอกในสถานที่เชิดมิวสิกผับนี้ นอกในสถานที่เชิดมิวสิก โอเคครับเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเสร็จแล้วครับตามแอปไปดูที่เกิดเหตุกันเลยดีกว่าเนาะ เราจะได้รู้ว่าเป็นรถยี่ห้ออะไร แล้วหลุดโค้งมา แล้วหลุดมาได้ยังไงทำไมถึงชนกำแพงโรงงานได้นะครับ บาดเจ็บครับชายหนึ่งรายครับเป็นรถ ยันมาห้าครับ ยันมาห้าเหลืองดำนะครับ ตอนนี้ญาติมาที่เกิดเหตุครับญาติมาที่เกิดเหตุแล้ว ตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยกำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะครับ ตะกี้แอดไม่สามารถส่งภาพได้เนื่องจาก คือเจ้าหน้าที่กำลังปฐมพยาบาลเบื้องต้นอยู่นะครับ เป็นกำแพงโรงงานครับอาจารย์ไซงามคงคางาม อ๋อพอดีเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นรถ Honda ครับ Honda ทะเบียนรถหนึ่ง ชนกับกำแพงโรงงาน รถยี่ห้ออะไรเนาะ ซูซูกิอะไร เบสนะ อ๋อซูซูกิเบส กอไก่สอฤาษีกอไก่ครับ ระยอง134ครับ เสียหลักนะครับชนกับ กำแพงโรงงานครับ เห็น ชาวบ้านแถวนี้บอกว่าน่าจะมาด้วยความเร็วความแรงครับ แรงจนฉุดไม่อยู่จนกระทั่งชนกับกำแพงโรงงานครับ บาดเจ็บชายหนึ่งรายครับตอนนี้เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยให้การช่วยเหลือแล้วนะครับ ก็ช่วยหลบช่วยหลีกให้กับรถเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บ ชายหนึ่งรายส่งยังโรงพยาบาลแกลงให้ถึง มือแพทย์อย่างปลอดภัยนะครับ จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าโรงงานเซานะครับอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ขาเข้าแกลงอำเภอแกลงจังหวัดระยอง แอดก็ขอขอบคุณและกันเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยพุทธศาสตร์ทุกจุดทุกนายนะครับ ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรแกลงเป็นอย่างสูง ขอขอบคุณเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านทุกคนที่กดติดตามกดกระจายข่าวเพจนิราศมาแกงของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนอายุวันโนสุขังพลังจะเดินทางไปไหนไม่ว่าจะเป็นใกล้หรือไกลครับขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกท่านทุกคนเทินกับผมโมนิราศมาแกง20ขอยุติการรายงานสดไว้เพียงเท่านี้